สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูพื้นที่ให้ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับ ไม่สะดวกที่จะมาดูพื้นที่นะครับ เราก็ไม่ต้องห่วง NIC จัดให้ครับผม NIC ก็ลงพื้นที่เลย เดินมาตรงนู้นนะครับ เดินสำรวจมาแล้ว ก็คือว่าเป็นทำถนนเข้าบ้านนะครับ ถนนลูกรังนะครับ การให้ทีนะครับ นี่เราก็จะเดินดูนะครับนี่นะ นี้ครับพี่กำลังไปเอาหิน รถแตก แตกอีกแล้ว หลังนี้เนี่ยกำลังอยู่บนรถอีกคันหนึ่ง กำลังจะไปดำนี่ครับ เดี๋ยวเราจะดำข้างหน้าต้นไม้ต้นนี้ครับ เดี๋ยวเราปรับระดับนะครับ เอารถไถดันมันระดับความสูงมันก็อยู่ประมาณสัก 10-20 เซนได้ครับผม มันก็จะชนกับตรงที่เรากองไว้ตรงนู้นครับ แล้วเราก็ลาดหินคลุกเลย หินคลุกลาดบางนิดเดียว ดี วันนี้ฝนตกนะ ก็ตัวเองก็ใช้แล้วเจอรถเครื่องจักรช้าอีกอยู่ได้เลย สู้ๆ ครับผม NIC จัดไป ขณะนี้เวลาเที่ยง 5 นาที ทุกอาชีพแม่งไม่มีง่ายหรอกเว้ย เออ ที่บอกมึงให้ ทอดปอกกล้วยเข้าป่าเขายังยากเลย สมัยก่อนเนี่ย ตั้งแต่มึงตอนเด็กๆ อะ แต่มันง่ายเพราะอะไร ง่ายเพราะมึงทำบ่อย มึงกินบ่อยไง เหมือนกัน อาชีพงานธุรกิจก็เหมือนกัน ง่าย ก็เพราะเกิดจากความชำนาญ ทำบ่อย ทำมันทุกวัน มันเลยง่าย แค่นั้นเอง ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานนะครับ ฝนตกๆ ตอนเที่ยงแล้ว ลองสู้กันไปนะครับ นี่ทำถนนนะครับ ฝนตกแล้ว ตอนนี้หยุดแล้ว นี่ลงมาทำได้มาได้มาสักได้แล้ว
ปรับนะ เดี๋ยวลงหินคลุก นี่เราไล่ตรงนี้ที่เป็นกระจ้องกระจ้องก็คือพื้นที่เตี้ยๆ เตี้ยๆ นะครับ เดี๋ยวเราใส่เติมนิดนึง
เป็นพื้นที่ลาดมา เราเติมหินคลุกก็จบเลย ครับถนนนะครับ พื้นที่เข้าบ้านเข้าไร่ครับ ถมที่ขุดบ่อลอกคลองนะครับ ก็ติดต่อได้ครับ NIC ดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ พื้นที่ตรงนี้สูงประมาณสัก 50-60 เซนได้ครับ รับกันพื้นที่ตรงนี้ครับผม แล้วมันก็ไล่ลงมาได้ 10-20 เซน มันก็ 30-40 เซน ตรงนี้ประมาณ 50 60 70 เซนได้